ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นครูมีความเชื่อเรื่องเทพตั้งแต่ครูมีความเชื่อ ครูรู้สึกว่าองค์เทพรับรู้ว่ามาถึง เมื่อวานมาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่ครูทำคือส่งบุญทันที ตอนที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนเสร็จใช่ไหมทุกคนปุ๊บพอจุดเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาอะ ก่อนที่ครูอะจะอธิษฐานจิตเกี่ยวกับการปิดทองลูกนิมิต ครูรีบส่งบุญเลยอานิสงส์แห่งบุญที่ข้าพเจ้าชนิตาแดงวิชัยเกิดวันที่เท่านี้ตืดตืดได้กระทำไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันข้าพเจ้าของอุทิศบุญแบ่งบุญให้แก่เทพเทวดาประจำสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวารวมถึงดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงในสถานที่แห่งนี้และท้าวเวสสุวรรณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะมากครูอุทิศก่อนเลยทุกคน ส่งบุญก่อนเลยโอ้ยปิติเหมือนจะร้องอยู่นั่นอ่ะใจข้างในมันเหมือนจะน้ำตามันจะไหลอ่ะมันอั้นไม่ค่อยอยู่อ่ะมันเอ๊ะทำไมมันปิติขนาดนี้เหมือนเราอ่ะได้นำบุญมามอบให้เขาอ่ะถึงที่เลยอ่ะแล้วไปที่ไหนทุกคนก่อนจะขอพรอะไรก็ตามให้คุณอ่ะบางคนบอกว่ากลัวบุญหมดเขาบอกว่าบุญไม่ได้สร้างแล้วไปให้แต่คนอื่นเขาทุกคนบางทีคุณลองคิดเอาดูดีๆ เราอ่ะมีบุญกันอยู่แล้วเราถึงได้มาเกิดเป็นคนเพียงแค่ว่าเราอ่ะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องไปที่ไหนนอบน้อมส่งบุญให้เขาก่อนไปบ้านเขาก็ต้องไปหวัดดีเขาถูกไหมไปบ้านเขาอ่ะไปถึงก็มาขอตังค์หน่อย ทุกคนมันไม่ได้ไหมเราก็ต้องส่งบุญส่งบุญให้เขาปิติในบุญแล้วคุณอยากขออะไรคุณก็อธิษฐานขอได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของเราอ่ะนะก็คิดเอาเองนะคะสิ่งพวกนี้มันรู้ได้เฉพาะตนบางคนน่ะเวลาคุณไปฟังธรรมะมากๆเขาก็จะบอกว่า อย่าไปขอนะ คนขอน่ะไม่ค่อยได้หรอก มันได้แต่คน ไม่มีอะไรจริงค่ะไม่มีอะไรจริงเลยบนโลกใบนี้ ทุกคนไม่มีอะไรถูกต้อง มีแต่ความถูกใจของคนที่พูด เพราะความเป็นจริงแล้วอ่ะทุกคน การขอของเราเราไม่ได้โลภมาก เราขอเพื่ออะไรเรารู้ดีนะคะเราไม่ได้ขอมาอย่างเช่น ขอมาแล้วเราเอาไปเล่นการพนันขอมาแล้วเราเอาไปทำสิ่งที่ผิดไม่ใช่เราขอเพราะเราอ่ะต้องการนำเงินน่ะมาต่อยอดตัวเราเองเราอยากให้เราชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองเราขออ่ะเราเป็นมนุษย์น่ะทุกคนครูบอกแล้วนะว่าครูเป็นมนุษย์ขี้ขอแต่ครูไม่ชอบขอคน นะ คนมันมึนๆเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยขอทุกคนขอเทพครูขอเทพนะคะขอเทพทุกองค์แล้วก็ดูเอาเองครูขอมาโดยตลอดแล้วทำไมชีวิตครูดีขึ้นล่ะ เพราะเราขอเป็นไงเราส่งเป็นเราขอเป็นเราอยากเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกคนท่านก็ประทานให้เราไงเพราะเราขอเป็นเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเชื่อใครให้ใจคุณหนักหรอกบางคนก็ไปเชื่อว่าไปฟังหลวงพ่อองค์นี้ไปฟังครูบาอาจารย์คนนี้บอกห้ามขอขอแล้วจะไม่ได้เพราะขอแล้วขาดแคลนขอทุกคนคะไม่มีอะไรจริง มีแต่ถูกใจเขาไม่ถูกใจเราหรือถูกใจเราไม่ถูกใจเขาแค่นั้นเองครูนี่ไม่เชื่อใครหรอกขอค่ะทุกคนขอมันอยู่นั่นน่ะขอให้หนูเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวหนูเดินทางไปไหนให้ตลอดปลอดภัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้ครอบครัวหนูเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายขอให้ครอบครัวหนูอะไรแบบนี้ ขอไม่ได้ขอให้ตัวเองด้วยนะขอให้ครอบครัวและขอให้คนที่มาร่วมธุรกิจกับเราเห็นไหมเป็นมนุษย์ขี้ขอแต่ก่อนครูจะขอครูส่งบุญค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมันไม่มีหรอกนะเดี๋ยวคุณจะมาคาใจว่าอะไรวะครูบาอาจารย์คนนั้นบอกห้ามขอพอมาฟังครูพี่พรบอกให้ขอทุกคนไม่มีอะไรถูกต้องหรือไม่มีอะไรผิด มีแต่ถูกใจกับไม่ถูกใจนะไม่มีใครให้คำตอบคุณได้อย่าไปเชื่อว่าคนที่ขอแล้วอ่ะไม่ได้อย่าไปเชื่อ ตราบใดที่ไม่มีหลักฐานอย่าไปเชื่อทุกคน มันอยู่ที่จิตที่บริสุทธิ์ ถามตัวเองในขณะที่ขอจิตบริสุทธิ์ไหมหรือขอแล้วเบียดเบียนเขาเหลือเกินขอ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 ไม่เคยให้ไม่เคยทำบุญนะทุกคนไม่เคยทำบุญไม่เคยทำทานไม่เคยอะไรขี้ขออย่างเดียวอันนี้มันจะไปได้ได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อทุกคนนี่เชื่อตัวเองเชื่อตัวคุณเองคุณฟังครูแล้วคุณไม่ถูกจริตคุณก็ไปเชื่อตัวคุณเองจบไม่มีถูกผิด